เป็นไงบ้างเอ็กตอนนี้ได้ยินข่าวว่ามีปัญหาเรื่องนาข้าวไม่โต
ไม่โตครับแล้วก็ฝนฝนก็ตกไม่ตามฤดูกาลสวนยางก็ปลูกมาปลูกมาเป็น
สวนยาง
หกเจ็ดเดือนละสูงเท่าเข่าเอง
โอ้ตอนนี้เราแก้ปัญหาต่างๆได้หมดแล้วเพราะว่าอีเขียวเม็ดนี้หรือซูเปอร์กรีนแคปซูลนาโนนะครับซึ่ง ช่วยตั้งแต่ปรับดินเร่งรากเร่งผลเร่งแป้งเร่งน้ำตาลมันเป็นเทคโนโลยีนาโนซึ่งได้รับใบรับรองจากมอเกษตรมอแม่ฟ้าหลวง
ครับ ครับ อือหือ
แล้วก็เซ็นทรัลแลบว่าปลอดสารพิษสารเคมี
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์คือนำแคปซูลมานะครับแล้วก็นำน้ำมาหนึ่งขวดเนี่ยครับ
อ๋อใช้ยังไงครับ ครับ
แล้วก็แกะแคปซูลใส่น้ำน้ำจะกลายเป็นสีนี้เลย
โอ้โหครับ
นะครับแล้วก็ถ้าฉีดข้าว
ครับ
ก็ผสมได้ถึง หกสิบถึงแปดสิบ ลิตร
โอ้โหนี่
แบ่งสี่ สี่ส่วนหรือสามส่วนนะครับแล้วโทรสอบถามเรามาได้ส่วนยางพารามันอ้อยปาล์ม
ครับ อืม ครับ
นะครับผสมหกสิบลิตรได้สามส่วนนะครับ
อืม ครับ
ฉีดได้หนึ่งไร่ถึงสองไร่ถ้าเป็นยางต้นใหญ่ก็ฉีดได้สามร้อยต้นโอ้โหประหยัดมากเลยครับ
โอ้ ประหยัดมากเลยนะครับ
ประหยัดมาก
ครับ
นะครับอย่าลืมนะครับซูเปอร์กรีนแคปซูลนาโน นะครับเม็ดสีเขียวเข้ม ของบริษัท yeswecando ของจริงของแท้แล้วใช้ได้ผลจริงและประหยัดจริงครับ
โปรโมชั่นพิเศษซุปเปอร์กรีนแคปซูลนาโน สุดยอดอาหารเสริมพืช เร่งราก เร่งผล เร่งแป้ง เร่งน้ำตาล หนึ่งกล่อง สิบ แคปซูล ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท